ในเมื่อเป็นการตัดสินใจของหลง เราก็ไม่มีข้อโต้แย้ง
หลง นี่เป็นความผิดของนาย นายสำรองข้อมูลไว้หรอ นายต้องการซ่อนพวกมันหรอ
ส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดมักถูกเปิดเผยในนาทีสุดท้าย ต่อไป ฉันจะให้ข้อมูลส่วนหนึ่งแก่นาย ซึ่งบันทึกส่วนหนึ่งของแผนภารกิจ เวลาออกเดินทางที่ระบุไว้คือสามวันต่อมา ตอนนี้การประชุมสิ้นสุดลงแล้ว
ดูเหมือนปลาจะติดเบ็ดเร็วๆนี้
ฉันก็หวังเช่นนั้น ต่อไปก็รอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ไปกันเถอะ อาการของเจี้ยนซือน่าจะทรงตัวแล้ว ไปดูกันเถอะ ภายในห้องของเจี้ยนซือ วิญญาณมั่นคง ตอนนี้สามารถซ่อมแซมความทรงจำที่ถูกแก้ไขเหล่านั้นได้แล้ว ทุกคนออกไปก่อน ฉันต้องการสมาธิอย่างเต็มที่กับกระบวนการนี้ ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้เกิดผลที่ตามมาอย่างถาวร
อืม
พี่ชาย ขอให้หายเร็วๆนะ
นายควรระวังด้วย
ชวนให้ฉันสงสัยเกินไป ไป ทั้งหมดนี้คือเศษเสี้ยวของความทรงจำของเขา ดูเหมือนว่ามีบางอย่างกับความทรงจำนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ เราต้องแยกพวกมันทั้งหมด ขับไล่ เหลือบางส่วน กลับไป เสร็จแล้ว เข้ามาได้
นายทำมันได้ไหม
จะสำเร็จหรือไม่ ก็ถามเจ้าตัวได้เลย
ศิษย์พี่ หลง ฉันทำให้นายเป็นห่วง
นายจำทุกอย่างได้แล้วหรอ
พี่ ฉันจำบางอย่างได้แล้ว แต่ก็ยังคลุมเครือนิดหน่อย แต่ฉันจำนายได้แล้ว
นายจำอะไรเกี่ยวกับมู่หลงหยุนไห่ได้บ้าง
เขาทำอะไรกับนายถึงทำให้นายกลายเป็นสิ่งที่นายเป็นอยู่ตอนนี้
มู่หลงหยุนไห่ ความทรงจำของฉันเกี่ยวกับเขาไม่ค่อยชัดเจน ฉันมีเพียงเศษเสี้ยวในใจเท่านั้น แต่ฉันก็รู้สึกได้ว่าฉันมีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งกับมู่หลงหยุนไห่ และฉันก็สัมผัสถึงตำแหน่งของเขาได้อย่างชัดเจน
ฉันเดาถูก มู่หลงหยุนไห่ จากนี้ไปนายจะไม่มีที่ซ่อน ความทรงจำของนายฟื้นคืนอย่างช้าๆและจะสมบูรณ์ในไม่ช้า สิ่งที่นายควรทำตอนนี้คือการพักผ่อนอย่างสงบ
หลง ฉันมีบางอย่างที่อยากจะคุยกับนายตามลำพัง
ถ้าอย่างนั้นออกไปกันเถอะ ถ้ามีอะไรก็เรียกหาฉัน ฉันจะอยู่ที่ประตู
หลง องค์กรคุ้มกันก่อตั้งเพื่อทำชุดแต่งงานให้คนอื่นตั้งแต่แรกเริ่ม
นายว่าอะไรนะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ